คอบ่าไหล่ตึงปวดหัวมึนหัวแก้ได้ด้วย2ท่านี้ สาเหตุที่1ก็คือคอบ่าไหล่ของเรามีความตึง ตึงมาจากสีข้างลำตัวแล้วก็กระดูกสันหลัง แล้วก็อย่างที่2นั่นก็คือช่วงบ่าช่วงหัวไหล่ของเรามีความแข็งแรงไม่มากพอ เดี๋ยววันนี้จะมีท่าง่ายๆค่ะสัก2ท่าที่คุณสามารถเอาไปใช้ฝึกในชีวิตประจำวันของคุณได้ท่าคือเรา set up จากท่า all four นะคะ all four ก็คือเราจะวางมือให้อยู่ใต้หัวไหล่ หัวเข่าอยู่ใต้สะโพกพอดี เก็บมือแคบนิดนึง ให้เท่าช่วงหัวไหล่เราพอดีนะคะ เข่าเท่าช่วงสะโพกแล้วตั้งส้นเท้าคุณขึ้นมา แล้วให้โยกสะโพกไปด้านหลังไปหาส้นเท้าแบบนี้เลยนะ แล้วเดินมือไปด้านหน้าหนึ่งฝ่ามือ คล้ายกับว่าเราพยายามเหยียดแขนให้สุดแล้วดึงหน้าผากลงไป แบบนี้เลย คุณจะรู้สึกตึงๆบริเวณสะบักแล้วก็หัวไหล่นะคะ แล้วท่าที่2เราจะโยกหัวไหล่มาข้างหน้าแบบนี้ ให้หัวไหล่อยู่เหนือข้อมือของเราพอดีนะคะ และให้ทุกคนใช้ความรู้สึกว่าเราม้วนก้นกบนิดหนึ่งนะโก่งสะบักหน่อยๆให้รู้สึกหัวไหล่ firm หัวไหล่กระชับ แล้วกางนิ้วมือกว้างๆไว้ค้างไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ2ท่านะ เดี๋ยวเราจะเอา2ท่านี้มารวมกันผนวดกับการหายใจ ท่าก็คือพอเรา set up ปุ๊บ ตั้งส้นเท้าโยกสะโพกไปด้านหลัง เดินมือไปด้านหน้าหนึ่งฝ่ามือ ตรงนี้ให้คุณหายใจเข้าค่ะ สายตามองลง การหายใจเข้าให้รู้สึกว่าซี่โครงขยายออกไปด้านข้าง เข้าสุดปุ๊บ โยกหัวไหล่มาข้างหน้าก่อนอยู่เหนือข้อมือ ม้วนก้นกบนิดนึง ตรงนี้ขมิบก้นและให้คุณหายใจออกค่ะ แล้วเราก็ทำใหม่รอบที่2โยกสะโพกไปด้านหลัง ตรงนี้หายใจเข้าใหม่นะคะ เราทำ2ท่ารวมกันเรานับเป็น1รอบ คุณทำได้ตั้งแต่5รอบถึง10รอบได้เลย พอรอบสุดท้ายให้ทุกคนค้างในตำแหน่งนี้ที่เรียกว่าท่า low plank ท่านี้จะเป็นท่าที่ช่วย firm กระชับนะคะ ในส่วนของหัวไหล่ สร้างความแข็งแรงของหัวไหล่แล้วก็สะบักนะ แล้วก็หน้าอกของคุณ พอหัวไหล่กับสะบักของเรามีความแข็งแรง และมีความยืดหยุ่นไปพร้อมๆกันควบคู่กันไป อาการปวดคอบ่าไหล่ปวดไหล่ปวดสะบักก็จะบรรเทาเบาบางลง แล้วก็ใครที่มีอาการปวดหัวปวดศีรษะก็จะแทบหายไปแทบไม่มีเลยค่ะ